โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนาะเพราะว่าเราได้ตัวแทนมาจากเด็กเศรษฐศาสตร์โดยตรงเลยขอแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับเราชื่อบอสครับอยู่ปีสองมาจากคณะเศรษฐศาสตร์ครับ
โอเคก็อย่างที่เราพูดไปในหลายๆคลิปเนาะว่าเราอ่ะอยากทำคลิปเกี่ยวกับแบบคณะต่างๆในมธ.เพราะว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วง admission ช่วง TCAS ของน้องๆม.6 เราก็เลยอยากทำคลิปเพื่อที่จะแบบเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจให้น้องๆว่าแบบน้องจะเข้าคณะนี้ดีไหมหรือว่าจะไปคณะนั้นคณะนู้นดีไหมอย่างนี้เราจะพยายามทำคลิปให้ได้มากที่สุดนะเกี่ยวกับคณะต่างๆในมธ.แล้วก็พยายามจะลงให้ทันก่อนที่น้องๆจะยื่น admission ไปนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครแบบสนใจเกี่ยวกับมธ.อ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราไว้นะแล้วก็เราจะพยายามทยอยลงคลิปเรื่อยๆทุกคนเริ่มคำถามแรกเลยแบบไม่รีรอ
โอเคครับ
<coughs> คณะเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมบอส
อือฮึ
คณะนี้แบบจบไปทำอะไรในฐานะที่คนไม่รู้น้องๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้แต่ว่าก็อยากรู้เนาะเพราะว่าส่วนตัวนี่ก็แบบไม่ค่อยรู้อะไรมากมายเกี่ยวกับคณะเศรษฐศาสตร์
ก็คือถ้าเกิดว่าเราเรียนเศรษฐศาสตร์มาเนี่ยแล้วทำงานตรงสายเลยจบมาแล้วอยากทำงานตรงสายเลยเรียนเศรษฐศาสตร์มาเนี่ย
อืม
หลักๆเนี่ยเนื้องานมันก็จะเป็นงานที่อยู่ในส่วนของข้าราชการที่ค่อนข้างเยอะ
อืม
ใช่ซึ่งก็คือตำแหน่งเนี่ยก็จะมีหลายตำแหน่งเลยแต่ว่าที่ทำงานหลักๆเนี่ยถ้าเกิดคนที่เรียนจบเศรษฐศาสตร์มาเนี่ยเขาจะไปทำงานพวกกระทรวงการคลังการ แบงก์ชาติหรือธนาคารแห่งประเทศไทยอะไรเงี้ย
แป๊บนึงนะแบงค์ชาติแบงค์ชาติคือเหมือนธนาคาร ปะ
ไม่ก็คือแบงก์ชาติคือเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยก็คือเป็นองค์กรอิสระใช่ไม่ใช่ธนาคารพาณิชย์เหมือนธนาคารอื่นๆซึ่ง
แบงค์ชาติคือ อ๋อ คนจบเศรษฐศาสตร์ก็ทำงานได้เหรอนึกว่าคนที่เรียนบัญชีถึงจะไปทำงานแบงค์มันคนละแบบกันใช่ไหม
ใช่ อ๋อ ใช่ก็คือธนาคาร
อ๋อ
ก็คือการควบคุมดูแลเศรษฐกิจของประเทศเราเนี่ยนโยบายก็จะมีสองแบบถูกป่ะก็คือนโยบายการคลังซึ่งคนที่ดูแลตรงเนี้ยก็จะคือกระทรวงการคลังก็คือรัฐบาลนั่นเองแต่ว่าคนที่ดูแลนโยบายการเงินเนี่ยก็คือพวกคนที่ดูแลพวกอัตราการแลกเปลี่ยนต่างๆเวลาเราจะแลกเงินไปต่างประเทศอะไรเงี้ยหรือว่าอัตราเงินเฟ้อหรืออัตราการว่างงานอะไรเงี้ยซึ่งคนที่ดูแลก็คือธนาคารแห่งประเทศไทย
อืม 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 ก็เป็น ก็คือแบงค์ชาติ
ใช่ก็คือช่วยกันทำงาน กับรัฐบาล
เราขัดบอสไปเนาะ
อ่าโอเค
ก็ให้บอสพูดเรื่องสายงานต่ออันนี้คือพูดจบหรือยัง
ได้อ๋อแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เรายังไม่ได้เล่าก็คือสำหรับคนที่ไม่ได้ทำงานตรงสายนะครับก็คือเนี่ยเนื้องานเนี่ย
<laughs>
ส่วนใหญ่เราก็จะสามารถทำงานได้หลากหลายตำแหน่งเลย
อืม
ก็คือเอาจริงๆเนี่ยเศรษฐศาสตร์ทำงานได้แทบทุกตำแหน่งเลยนะที่ไม่ใช่พวกสายวิชาชีพพวกหมอพวกอะไรเนี่ยโอเคเราอาจจะทำไม่ได้แต่ว่าพวกสาขาวิชาชีพอื่นๆเนี่ยที่ไม่ได้เป็นวิชาชีพอะเศรษฐศาสตร์ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ทำงานได้หมดเลยเพราะว่าเราถูก train มาให้คิดวิเคราะห์เยอะ ฉะนั้นเนี่ยพวก
อืม
โดยเฉพาะพวกตำแหน่งคิดวิเคราะห์เนี่ยเศรษฐศาสตร์ก็อาจจะได้เปรียบคน ที่เรียนคณะอื่นมา
ก็เพราะฉะนั้นคนที่เรียนเศรษฐศาสตร์ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานตามแบบสายงานหรือว่าตามวิชาที่จบมาอาจจะไปทำงานอื่นที่มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์เลยก็ได้
ใช่ตามความชอบเราได้เลยทำอะไรก็ได้
อืมอ่ะทำไมแบบบอสถึงอยากมาเรียนคณะนี้ล่ะแบบคือมันมี bias ไหมหรือว่ามี passion ส่วนตัวหรือว่ามี story แบบ background ต่างๆเนี่ยลองเล่าให้ฟังหน่อย
โอเคก็คือเราเนี่ยรู้จักวิชาเศรษฐศาสตร์ครั้งแรกเนี่ยก็คือตอนเรียนวิชาสังคมตอนอยู่มปลายซึ่งเราเนี่ยก็เลยเกิดความสนใจก็เลยไปศึกษาต่อเองซึ่งเราก็ได้พบว่าวิชาเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันเป็นวิชาที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่
อืม
จะมาช่วยสร้าง Impact ให้กับสังคมในทางที่ดีขึ้น
อืม
ก็คือไม่ว่าจะเป็นพวกนโยบายต่างๆที่คิดมาเพื่อให้พัฒนาประเทศของเราให้เจริญอะไรแบบเนี้ยซึ่งเนี่ยก็คือเป็นคนที่มี
อืม
passion เรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาสังคม พัฒนาประเทศชาติอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเกิดความสนใจแล้วก็คิดว่าคณะเศรษฐศาสตร์เนี่ยน่าจะตอบโจทย์เรามากที่สุดแล้ว
อ่าโอเคงั้นขอถามต่อนะไหนๆก็มาเรื่องแบบทำไมอยากเข้าแหละแล้วตอนที่บอสเข้ามาเนี่ยใช้คะแนนอะไรเราต้องบอกก่อนนะทุกคนว่าเราเป็นเด็ก65ทั้งคู่เนาะก็ปีนี้อยู่ปี2กำลังจะขึ้นปี3แล้วเพราะฉะนั้นเกณฑ์คะแนนมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงไปบ้างเนาะเพราะว่าเราก็เป็นพวกเริ่มแก่แล้ว <laughs> นั่นแหละก็ขออ้างอิงคะแนนนะปีนั้นที่เราเข้ากันมาเนาะอย่างบอสอย่างเงี้ยบอสยื่นคะแนนอะไรมาบ้าง
ก็คือเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองเกณฑ์บอสได้ยื่นเกณฑ์แรกก็คือจะไม่ใช้เกรดส่วนเกณฑ์ที่สองเนี่ยจะใช้เกรด ซึ่ง
อืม
เกณฑ์ที่ไม่ใช้เกรดเนี่ยก็จะใช้วิชา PAT หนึ่งก็คือเป็น
อืมแผ่นหนึ่งก็คือคณิตศาสตร์
ความถนัดทางคณิตศาสตร์ใช่
อืม
แต่เด็กรุ่นนี้อาจจะไม่รู้จักแหละ PAT หนึ่งเรารุ่นสุดท้ายพอดี
อืมเขาอาจจะเป็น TGAT TPAT I level อะไรอย่างนี้อืม
เป็น ใช่ A level อะไรเงี้ย แล้วก็นอกจาก PAT หนึ่งเนี่ยก็จะมีของวิชา GAT
อืม
ก็จะมี GAT ไทย GAT อิง แล้วก็มีวิชาสามัญซึ่งตอนนี้คือเป็น
ใช่
A level ก็คือมีไทยสังคมอังกฤษ
อืม อืม
ใช่ส่วนอีกเกณฑ์หนึ่งก็คือเป็นเกณฑ์ที่ใช้เกรดซึ่งก็จะนับเปอร์เซ็นต์แค่10%มั้ง
เกรดก็คือเกรดตอนม .4 ม .5 ม
เกรด
.6 เนาะ
ใช่
ก็เกรดรวมเอามาช่วยคำนวณด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่
อ่ะแล้วบอสเข้ามาเรียนเศรษฐศาสตร์เนี่ย ก็2 ปีอะเนาะก็อยากให้บอสแบบพูดให้ฟังหน่อยว่าเข้ามาเรียนแล้วแบบได้เรียนอะไรบ้างเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ขอตั้งแต่ปีหนึ่งก่อนปีหนึ่งเข้ามาเราเรียนวิชาคณะเลยป้าหรือว่าเราต้องเก็บวิชามอก่อน
ก็คือของเราเนี่ยตอนปีหนึ่งเนี่ยตารางส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นวิชามอแต่ว่าเราก็จะได้เรียนวิชาคณะเลยก็คือเรียนเทอมละหนึ่งตัว
อืม
ใช่ก็คือเริ่มแรกเนี่ยเราจะเรียนวิชาที่เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นก่อน ก็คือเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันจะถูกแบ่งเป็นเศรษฐศาสตร์จุลภาคกับเศรษฐศาสตร์มหภาค
อืม
ใช่แล้วเราก็จะเรียนเทอมละตัวซึ่งเราก็จะเรียนเจาะลึกไปในแต่ละอัน
อื
ใช่ซึ่งเศรษฐศาสตร์จุลภาคเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับการตัดสินใจของคนที่มีผลต่อระบบเศรษฐกิจแต่ว่าเราเนี่ยในฐานะผู้บริโภคเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์หนึ่งมาเนี่ยเราจะตัดสินใจยังไงในการที่เราจะวางแผนการบริโภคของเรา
ม อ้าวแล้วอย่างนี้ มหภาคมันคือยังไง
ส่วนมหภาคเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับภาพรวมของระบบเศรษฐกิจ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะมาได้ยินพวกตัวเลข GDP ใช่ไหมการเติบโตของเศรษฐกิจหรือว่าพวกอัตราเงินเฟ้ออะไรเงี้ยก็จะเป็นเรื่องของเศรษฐศาสตร์มหภาค
อื
ใช่
ม
อือฮึ
มันก็ feel แบบขนาดเล็กกับใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ
อือฮึ ซึ่งหลักๆแล้วอ่ะเราก็จะเรียนเกี่ยวกับพวกทฤษฎีที่แบบว่าเราจะเอาเข้ามาจัดการปัญหาในระบบเศรษฐกิจอย่างนี้อย่างนี้ว่าแบบ
อืม
เออถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้จะต้องใช้นโยบายแบบนี้นะในการแก้ปัญหาอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วพอขึ้นปีสองล่ะเราเรียน อะไรบ้าง
ก็คือตอนขึ้นปีสองเนี่ยเราก็จะเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์จุลภาคและมหภาคซึ่งแยกกันเหมือนเดิมแต่ว่าจะเรียน ค่อนข้างลึกขึ้น
อื
ลึกขึ้นมากก็คือความยากก็คือ
ม
ข้ามขั้นเลยสำหรับน้องๆเนี่ยที่เข้ามาเรียนปีหนึ่งแล้วแล้วก็กำลังจะขึ้นปีสองเนี่ย
อืม
ก็คืออยากให้เตรียมตัวล่วงหน้าไว้ก่อนเลยใช่เพราะว่าความยากมันจะเพิ่มขึ้นเยอะมาก
ต่อไปคือเรียนแล้วแบบรู้สึก burnout ไหมหรือว่าแบบมีความหมดไฟหรือว่ารู้สึกว่าชอบอยากเรียนมากขึ้นอ่ะไหนรีวิวให้ฟังหน่อยหลังจากที่แบบได้เรียนมาก็2 ปีแล้วเนาะ
ก็คือส่วนตัวเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบวิชาเศรษฐศาสตร์อยู่แล้ว
อืม
ฉะนั้นเนี่ยยิ่งพอเรียนลึกขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็ยิ่งเกิดความสนใจแล้วก็มีการตั้งคำถามขึ้นเยอะมาก
อืม
เพราะว่าพอเราได้เรียนจริงๆเนี่ยเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของกราฟหรือว่าทฤษฎีอย่างเดียวแต่ว่ามันยังเป็นการประยุกต์ความรู้จากหลายๆสาขาวิชาซึ่งมันทำให้เราเนี่ยต้อง
อืม
active อยู่ตลอดเวลาในการที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนอกเหนือจากเศรษฐศาสตร์โดยตรง ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ความรู้เยอะมากแล้วก็แบบ สนุกอ่ะมันไม่น่าเบื่อ
อืมอ่ะแล้วอยากให้บอสช่วยแนะนำแบบวิธีการแบบอ่านหนังสือตอนที่แบบเราเข้ามาเรียนแล้วเนาะก็แบบหรือว่าการแบบจัดตารางเรียนอะไรเงี้ยได้ข่าวว่าเด็กเศรษฐศาสตร์เขาสามารถเขาเรียกว่าจัดการ
อือฮึ ใช่ก็คือ
ตารางเรียนได้ใช่ไหม
ใช่ก็คือพอเราแต่ตอนเราเรียนปีหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือมันจะเป็นวิชาบังคับอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ย
อืม
วิชาที่เราเรียนเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้เลือกเองมาก
อืม
ใช่แต่ว่าพอเราขึ้นปีสามไปแล้วอย่างเงี้ย ก็คือจะไม่มีวิชาบังคับแล้วก็คือเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องจัดการเลือกวิชาที่เราอยากเรียนเองใช่ซึ่งมันก็จะมีหลายสาขามากไม่ว่าจะเป็นเศรษฐศาสตร์การเงินเศรษฐศาสตร์การพัฒนาเศรษฐศาสตร์การคลัง
อืม
หรือว่าเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศก็คือมีสาขาให้เลือกเรียนเยอะมากใช่ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องวางแผนแล้วก็ศึกษาล่วงหน้าไว้ให้ดีว่าเราเนี่ยชอบเศรษฐศาสตร์ด้านไหนเพื่อที่มันจะมีผลต่อการจบของเราว่าเราจะต้องทำสัมมนาในเรื่องเรื่องนี้ในหมวดหมวดนี้ไปใช่
อืม อืม เอาแล้วเศรษฐศาสตร์มีฝึกงานไหม
เศรษฐศาสตร์มีฝึกงานน่าจะตอนปีสาม
อืมก็เหมือนเหมือนกัน
ใช่ ซึ่งแอบบอกว่าคณะเราเนี่ยถ้าได้ยินมาไม่ผิดนะก็คือว่าเหมือนคณะเนี่ยจะหาที่ฝึกงานไว้ให้ด้วย
อื
ใช่ก็คือแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกงานตามหน่วยงานรัฐบาล
ม บอสแบบบอก trick การอ่านหนังสือของตัวเองได้ไหม ว่าแบบเออเรามีการจัดการเวลาการอ่านหนังสือของตัวเองไงหรือว่าจัดการการเรียนของตัวเองยังไง
ได้ก็คือส่วนตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบอ่านล่วงหน้าอยู่แล้วฉะนั้นระหว่างที่เราเรียนอยู่เนี่ยก็คือเราจะอ่านหนังสือมาเรื่อยๆอยู่แล้ว
อืม
ใช่เพราะว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ยรู้สึกสบายใจมากขึ้นเหมือนเราได้เตรียมตัวล่วงหน้าแล้วก็เราเนี่ยจะได้เอาเวลาไปโฟกัสกับการฝึกทำข้อสอบหรือทำแบบฝึกหัดมากกว่า
อืม
ใช่ก็คือเพราะว่าเราอ่านหนังสือไปก่อนหน้าแล้วฉะนั้นเวลาพอใกล้สอบจริงอ่ะเราก็จะได้มีเวลาในการทำข้อสอบได้เต็มที่
โอเคก็คืออ่านหนังสืออย่างต่อเนื่องเนาะไม่ขาดแบบไม่ขาดสายอะก็คือ
อืม
อย่าไปแบบอ่านเอาเฉพาะตอนที่เราจะสอบเนาะก็คือให้อ่านมาตลอด
ใช่
อย่าทิ้งมันโอเคแผนหลังเรียนจบเนาะว่าแบบเออเรียนจบแล้วบอสแบบอยากเรียนต่อเลยไหมหรือว่าอยากไปลุยสายงานก่อน
ใช่ ก็คือที่เราคิดไว้อะเราคิดว่าหลังจากเรียนจบเราจะลองไปทำงานก่อนสัก2 ปี ซึ่งงานที่เราคิดอยากจะทำเนี่ยก็คือเป็นงานข้าราชการก็คือเป็นตำแหน่งของนักวิเคราะห์และวางแผนนโยบายซึ่งก็คือจะต้องสอบกพหรือก็คือสอบข้าราชการนั่นเอง
อืม อืม
ซึ่งถ้าเกิดหลังจากที่เราทำงานจบไป2 ปีแล้วเนี่ยเราก็คงตัดสินใจแล้วแหละว่าเราจะไปต่อในด้านการทำงานไหมหรือว่าเราจะกลับไปเรียนต่อดีถ้าเกิดเราไม่ชอบ การทำงานเนี่ยเราก็คือคิดว่าคงอยากจะมาเป็นอาจารย์มหาลัยแหละก็เรียนต่อโทเอกไปเลยแล้วก็
โห
มาเป็นอาจารย์ใช่
โอเคมันก็ต้องแบบว่า ดูเขาเรียกว่าแบบดูอีกทีนึงเนาะณ moment นั้นว่ามันจะไปยังไงเนาะแต่ว่า
ใช่อืม อะไรที่เราลองทำได้ก่อนเราก็ลองทำไป
แต่ว่าแผนคร่าวๆตอนนี้ก็ประมาณนี้เนาะถ้าสมมติว่าบอสไม่ได้เรียนคณะเศรษฐศาสตร์หรือบอสคิดไว้ไหมว่าตัวเองอ่ะ จะไปอยู่ในคณะไหนหรือว่าตัวเองอ่ะอยากเรียนคณะไหนที่มันไม่ใช่เศรษฐศาสตร์
ก็คือถ้าเกิดเราไม่ได้เรียนเศรษฐศาสตร์เนี่ยเราก็คงจะเลือกเรียนคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี
อื
อือฮึ
บอสอยากไปสาขาไหนบัญชีเขาก็จะมีพวกแบบบัญชีเนาะบัญชีบริหารแล้วก็พวก marketing อะไรแบบเนี้ยการเงินอะไรเงี้ยอ่ะบอสอยากไปสายไหน
บอกก็คงเลือกบัญชีเพราะว่าเราอะรู้สึกว่า
ชอบเลข
ใช่ชอบเลขมันก็คล้ายกันกับเศรษฐศาสตร์แต่ว่าความยากของเลขเนี่ยมันจะต่างกันก็คือบัญชีเนี่ยการคิดคำนวณเลขมันจะไม่ได้ยากมากมันก็มีแค่บวกลบคูณหารธรรมดาแต่ว่าความยากของมันเนี่ยจะอยู่ในการที่เราเนี่ยจะต้องหาที่มาที่ไปของตัวเลขตัวเลขนั้นมาให้ได้ว่า
อืม อืม อืม
มันมีที่มาที่ไปยังไงใช่ซึ่งความยากมันจะอยู่
อืม ฟังดูเราก็ดูแบบว่าค่อนข้างที่จะมี passion กับตัวเลข <laughs> แบบว่าสูงจริงๆนะก็ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงแบบมาเรียนเศรษฐศาสตร์ได้เนาะเพราะว่าขนาดถ้าไม่เรียนเศรษฐศาสตร์ยังอยากจะเรียนบัญชีอีกอ่ะงานสุดท้ายเลยนะทุกคนก็อยากให้บอสอะฝากถึงเพื่อนใหม่ที่แบบเขากำลังมองหาคณะหรือว่ายังไม่รู้ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าตัวเองอ่ะอยากเข้าคณะอะไรเนาะอยากให้บอสฝากถึงคนที่อยากเข้ามาเรียนเศรษฐศาสตร์หน่อยว่าแบบวิธีการรับมือหรือการเตรียมตัวอ่านหนังสือก็ได้
โอเคก็คืออย่างที่เราบอกไปนะคือทุกคนไม่ต้องตกใจกลัวนะว่าโอ้ถ้าไม่เก่งเลขจะเรียนได้ไหมหรืออะไรแบบนี้ก็คือที่เราพูดไปเนี่ยเราแค่ต้องการเล่าให้
อืม
ให้เข้าใจว่าถ้าเกิดคุณเลือกที่จะมาเรียนเศรษฐศาสตร์เนี่ยอาจจะต้องเจอกับตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะ
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบตัวเลขเลยเนี่ยก็อาจจะ suffer ถ้าเกิดมาเลือกเรียนคณะนี้ แต่ก็อย่างที่เราบอกไปก็คือว่าสำหรับคนไม่เก่งเลขเนี่ยเราก็คิดว่าก็สามารถเรียนได้ขอแค่มีแบบใจรักพอเพราะจริงๆส่วนตัวเนี่ยเราก็เป็นคนที่ไม่เก่งเลขนะแต่ว่าเราแบบ open ไงเราแบบว่า เปิดใจที่จะเรียนรู้ซึ่งก็ผ่านมาได้ด้วยดี
อืมโอเคก็แหละทุกคนแบบว่าถ้าใครอยากเรียนจริงๆอ่ะก็แค่แบบตั้งใจแล้วก็บวกกับพยายามให้มากๆเนาะสุดท้ายอ่ะมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอ่ะก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตถ้าสำเร็จเราก็ยินดีด้วยแต่ว่าถ้าไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรไปสู้ใหม่ในปีหน้าก็ได้หรือว่าลองคณะอื่นมันก็อาจจะตอบโจทย์เรามากกว่าเนาะสำหรับคลิปเนี้ยถ้าใครแบบชอบคลิปเนี้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะทุกคนสำหรับคณะเศรษฐศาสตร์ก็น่าจะจบประมาณนี้เนาะคนถ้าใครอยากสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอ่ะก็เดี๋ยวเราแปะ IG บอสไว้ตรงนี้แล้วก็แปะ IG เราไว้ด้วยเผื่อใครแบบอยาก DM ทักมาถามอะไรอย่างนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย